สวัสดีค่ะ ชาวราศีกันย์แล้วก็ลัคนากันย์นะคะ คลิปนี้เป็นดวงครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ก็เป็นเรื่องของการงานการเงินความรักนะคะ มีสุขภาพด้วยนะ ตั้งแต่กรกฎาคมไปจนถึงธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อให้ชาวราศีกันย์ได้ใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตนะคะ เราจะมาเริ่มกัน ชาวราศีกันย์ค่ะ คือคนที่เกิดระหว่างที่ สิบเจ็ด กันยายนถึง สิบหก ตุลาคม แม่หมอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ คอมเมนต์คุยกันได้นะ ระบายความทุกข์ในใจเราได้นะ สวัสดีกันนะ ทักทายกันได้นะคะ แม่หมอชอบอ่าน แต่ว่าอาจจะไม่ได้ตอบทุกท่านนะคะ แต่ก็พยายามที่จะไป โอเค คลิกหัวใจนะ คลิกหัวใจแทนคำขอบคุณนะคะ ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะ ครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การงานของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะหลักๆเลยนะ ประเด็นสำคัญที่จะเกิดขึ้นในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะคะ คือความสำเร็จค่ะ หกไม้บ่งบอกถึงความสำเร็จนะ เป็นไพ่งานโดยเฉพาะด้วย ความสำเร็จความพอใจนะของคุณเอง ความสำเร็จแต่ละท่านที่ตั้งเป้าหมายเอาไว้แตกต่างกันนะ ต้องบอกว่าสำหรับการงานชาวราศีกันย์ ความสำเร็จของคุณเป็นที่น่าพอใจนะ ได้รับการยอมรับนะ คุณเองคุณยอมรับความสำเร็จนี้คุณพอใจ คุณมีความสุข คนรอบข้างให้การยอมรับนะ ให้การสนับสนุน แล้วก็ในขณะเดียวกันตัวคุณเอง เรียกได้ว่าความสำเร็จของคุณเนี่ยเฉลิมฉลองได้เลยทีเดียว มันอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ สำหรับหลายท่านต้องบอกว่ามันอาจไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณยังคงต้องพยายามต่อไปนะ แต่ว่าโดยรวมแล้วอ่ะมันเป็นที่น่าพอใจมีความสุขนะคะ ก็ถือว่าโอเคแล้วนะ คุณจะได้รับการยอมรับจากคนรอบข้างด้วยนะคะ ชื่อเสียงนะ การได้รับการยอมรับในขณะเดียวกันนะ มันอาจจะมีโอกาสใหม่ๆ จังหวะใหม่ๆเข้ามาสำหรับชาวราศีกันในเรื่องงานไพ่ดีทุกใบนะคะ มีราชาดาบขึ้นมานะคะ ราชาดาบพอไพ่ดาบก็ต้องบอกว่าเออมันก็จะมีอุปสรรคบ้าง อุปสรรคจากไหนได้บ้างนะ อุปสรรคจากบางทีก็เป็นคนอื่นลูกน้องบริวารนะ คุณก็ต้องไปตามเคลียร์ หรือบางทีก็เป็นหัวหน้าเจ้านายนะ คุณอาจจะได้รับแรงกดดันบางอย่างจากเจ้านาย ทำให้คุณรู้สึกว่าเออโอเคละ เราอยู่นิ่งไม่ได้นะ เราต้องสู้ นะคะ เราต้องสู้ คุณต้องดึงเอาความเป็นนักสู้ของคุณมา ในขณะเดียวกันที่เด่นๆอีกอย่างหนึ่งคือ ความก้าวหน้าการขยับขยาย ขยายงานได้นะ เปิดสาขาเพิ่มได้ ทำอะไรเพิ่มได้หลายๆอย่างนะ ทำอะไรเพิ่มได้หลายๆอย่าง แล้วก็คนที่ทำงานเกี่ยวกับต่างประเทศ งานออนไลน์ งานเกี่ยวกับเทคโนโลยีความทันสมัยต่างๆ หรืองานอะไรที่เขากำลังฮิตในตอนนี้ เขาฮิตอะไร อะไรที่กำลังมาแรงนะ คุณจับตรงนั้นน่ะ มันจะเป็นเงินเป็นทอง มันจะมีโอกาสประสบความสำเร็จสูงมากๆสำหรับชาวราศีกันย์นะคะ คุณจะได้รับในสิ่งที่คุณต้องการนะคะ ท่านไหนที่ทำงานที่อาจจะเกี่ยวกับหน่วยงานราชการนะคะ ซึ่งต้องมีการเซ็นสัญญานะ เซ็นสัญญามีเรื่องของเอกสารนะคะ หรือเอ่อเรื่องใดๆก็ตามแต่ใน ในเรื่องที่มันจะต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องของเอ่อเอกสารสัญญาต่างๆพวกนี้คุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้เซ็นสัญญาตามที่คาดหวังเอาไว้นะคะ ก็ถือว่าเออมันมีแต่เรื่องดีๆเนาะสำหรับชาวราศีกันย์แม่หมอขอบอกว่างานคุณนะปังมากเลยนะนะทำอะไรก็สำเร็จนะอาจจะมีเรื่องของการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องค่อนข้างเยอะนะคะแต่โดยรวมแล้วเดินทางแล้วทุกอย่างจะสำเร็จนะคะ พิจารณาทุกสิ่งทุกอย่างการตัดสินใจต่างๆนานาให้ใช้เหตุผลจะสำเร็จคุณจะได้รับความยุติธรรมให้สมกับที่แบบว่าเออคุณทุ่มเทมานานแล้วคุณก็จะทุ่มเทต่อไปด้วยนะนะขยายงานได้คือทุกอย่างมันดีหมดเลยอะนะสำหรับบางท่านบอกว่าแม่หมอตัวนี้ตกงานอยู่มันจะดีไหมอ่ะดีแน่นอนคุณจะได้งานใหม่ในช่วงครึ่งปีหลังนะคะอาจจะงานหน่วยงานราชการนี่ก็ได้นะคะนะงานหน่วยงานราชการนะคะหรืองานพวกรัฐวิสาหกิจหรืองานส่วนตัวของคุณก็ได้นะงานส่วนตัวพวกงานออนไลน์งานสื่อสารอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยเกี่ยวกับต่างประเทศคุณอยากจะทำอะไรในในในเรื่องลักษณะที่แม่หมอพูดเมื่อกี้ทำได้เลยหรืองานที่ต้องเดินทางไปนู่นมานี่อยู่บ่อยๆนะคะก็ได้เช่นเดียวกันนะถือว่าทำอะไรมันก็ดีอ่ะเพราะว่าคุณจะคุณจะทุ่มเทแล้วก็ดึงศักยภาพตัวเองออกมาได้ดีมากด้วยเฮ้ยปังมากนะงานราศีกันย์ คือปกติบางทีเวลาเราเปิดไพ่มามันก็จะมีอุปสรรคแบบว่ามาแซมด้วยเป็นบางช่วงแต่ของคุณเองต้องบอกว่าน่าจะดีตลอดช่วงครึ่งปีหลังเลยทีเดียว มาดูการเงินกันบ้างอ่ะโอเคงานดีงานเด่นแล้วอ่ะเงินเป็นอย่างไรบ้างนะคะเด็กเหรียญนะแม่หมอให้ความสำคัญกับใบแรกมากที่สุดนะคะในการเปิดไพ่ของแม่หมอใบอื่นๆถ้ามันดีมากๆก็จะมาเสริมดวงกันนะคะ เอ่อ มีใช้มีจ่ายสบายๆนะคะมีเหลือเก็บด้วย <laughs> มีเหลือเก็บและชาวราศีกันย์คุณจะรู้สึกเหมือนกับว่าคุณอยากจะเก็บเงินคุณอยากที่จะให้แบบว่าตัวเองแบบว่าเรื่องเงินเงินทองทองมันมั่นคงมากขึ้นแต่นี่รายจ่ายก็จะมีเกี่ยวกับลูกหลานบริวารบ้างเนาะทีนี้เงินมันจะค่อยๆมาค่ะนะคุณค่อยก็ต้องค่อยๆเก็บเล็กผสมน้อยเดี๋ยวเรามาดูไพ่เสริมกันว่ามันจะเป็นอย่างไรบ้าง เรื่องเงินเงินทองทองคุณต้องบุกต้องลุยต้องทำงานในเชิงรุกมันถึงจะได้มานะคะในขณะเดียวกันการเข้าร่วมกลุ่มนะคะหรือการไปติดต่อประสานงานเรื่องของการเงินเนี่ยคุณจะได้รับความช่วยเหลือทุกอย่างมันจะราบรื่นแต่ว่าคุณจะนั่งรออยู่ที่บ้านเฉยๆรอเงินไม่ได้นะคะคุณต้องลุยถึงจะได้เงินในขณะเดียวกันนะคะไอเดียใหม่โปรเจกต์ใหม่ของคุณทั้งหลายก็ตามแต่นะคะต้องพิจารณาดีในการที่จะต้องใช้เงินในการลงทุน นะบางทีไอเดียคุณเยอะแล้วเอ๊ะเงินมันจะต้องใช้เงินลงทุนเยอะเกินไปไหมเงินเราพอหรือเปล่านะเงินสำรองพอไหมอันนี้ต้องพิจารณาดีๆนะคะแล้วก็รายจ่ายมันมันเยอะ เงินเข้ามาตามสมควรตามแต่งานที่เราทำนะคะเงินเข้ามาตามสมควรตามงานที่เราทำเงินก้อนก็เออเงินก้อนใหญ่ๆไม่มานะนะชาวราศีกันย์คุณต้องวางแผนการเงินดีๆครึ่งปีหลังถ้าหวังคาดหวังเงินก้อนไม่มานะคะนะคะต้องสู้ต้องลุยเพื่อจะค่อยๆเก็บหอมรอมริบนะคะเรียกได้ว่าแต่ละเดือนเงินเข้ามาอาจจะเก็บเท่าไหร่ใช้เท่าไหร่มันต้องวางแผนแบบนี้เท่านั้น นะคะ คุณต้องวางแผนแบบนี้เท่านั้นถึงจะมีเงินพอใช้พอจ่าย ทีนี้มีปัญหาเดือดร้อนมากไหม ปัญหามันอยู่ที่รายจ่ายอะค่ะ รายจ่ายเยอะนะ งานปาร์ตี้สังสรรค์นะ รายจ่ายเกี่ยวกับลูกหลานบริวาร คือ คือขยับอะไรมันเป็นรายจ่ายไปหมดเลย ในขณะเดียวกันที่รายรับมันก็ มันก็คงตัวนะคะ นะ คุณต้องทำหลายสิ่งหลายอย่างเพื่อให้ได้เงินมากขึ้น นะ คือเราอยู่นิ่งไม่ได้เลยอะ เรียกได้ว่าตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตเลยทีเดียวนะ แต่ว่ายังไงก็ตามแต่นะ คิดว่าถ้าเราวางแผนล่วงหน้าว่า เอ๊ะ นะ เรื่อง เอ่อ ค่าใช้จ่ายเราจะจัดการยังไง ทำยังไงถึงจะใช้จ่ายให้มันน้อยที่สุด แล้วก็คุ้มค่ามากที่สุด ตัดรายจ่ายฟุ่มเฟือยออกให้หมด คุณต้องวางแผนล่วงหน้า พอถึง พอถึงเวลาเข้าครึ่งปีหลังจริงๆบางทีเราลืม เราลืมแล้วก็ เฮ้ย อันนี้อยากได้ซื้อ อันนี้อยากใช้ใช้จ่าย อู้ จ่ายกันมีแต่เรื่องอะไรก็ไม่รู้นะ ปาร์ตี้งานเลี้ยงสังสรรค์อะไรก็ตามแต่นะ ที่มันเป็นความบันเทิงอ่ะ มันเป็นความบันเทิง มันเป็นอะไรที่ เออนะ ก็ต้องว่ากันตามตรงนะคะ เอาเป็นว่าวางแผนล่วงหน้าแล้วทุกอย่างจะดีนะคะ สำหรับชาวราศีกัน มาดูความรักกัน คนโสดนะคะ ครึ่งปีหลัง คนโสดราศีกันจะเป็นอย่างไรบ้าง โอ้ย จริงๆแล้วเนี่ย มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาคุยเยอะเหมือนกันนะ ทั้งหนุ่มทั้งแก่ เอ้ยไม่แก่ ทั้งหนุ่มทั้งคนที่มีอายุเยอะกว่านะคะ เออ มีทั้งคนหนุ่ม มีทั้งคนแบบแบบวัยกลางคนเนาะ โอกาสจะมีคนเข้ามาคุยมีนะ เออ คุณเองจะแบบว่าจะชอบไหม แม่หมอมองว่าคุณจะชอบนะท้ายที่สุด แต่ว่าคุณต้องให้โอกาสตัวเองก่อน ให้โอกาสตัวเอง ให้โอกาสเขาก่อน คุณค่อนข้างเป็นคนที่ระแวงสูงอาจจะด้วยความที่เรา เราเคยผิดหวังมาเนาะ มันเป็นช่วงที่คุณอาจจะเพิ่งจะเดินออกจากความสัมพันธ์เก่ามานะคะ ยังมีปัญหาในการที่จะก้าวต่อไปข้างหน้า มีปัญหาในการเปิดใจเพื่อที่จะรับคนใหม่ๆเข้ามา เพราะฉะนั้นพอมีคนมาคุย คุณก็จะดูท่าทีเขาอยู่นั่นแหละ ดูแล้วก็ไม่ตัดสินใจสักทีนะคะ แต่ต้องบอกว่าถ้าเราค่อยๆปรับ ค่อยๆเรียนรู้นิสัยใจคอกันไป มองทุกหลัง เอ่อ มองทุกอย่างในแง่ดี อย่าไปมองแง่ลบมากจนเกินไป คือบางทีเราคิดมากคิดเยอะอะ คิดอยู่นั่นแหละ คิดแล้วคิดแต่ในทิศทางที่ลบนะ เออ มันจะเสียใจอีกไหม เอ้ย เขาเจ้าชู้หรือเปล่า บางคนมีพ่อม่ายนะ มีแบบว่า เออ อาจจะมีพ่อม่ายหรือคนที่เคยแต่งงานมาแล้วอะไรเงี้ยเนาะ มาชอบเรา แล้วก็นี่มันจะยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ท้ายที่สุดแล้วนะคะ แม่หมอมองว่าคุณมีโอกาสที่จะคบใครบางคนจริงจังแบบเป็นแฟน พอใจถูกใจมีความสัมพันธ์ที่ดี มีมิตรภาพที่ดี แล้วมีโอกาสจะสานสัมพันธ์ไปถึงขั้นเป็นแฟนภายในช่วงครึ่งปีหลังด้วย ถ้าคุณเปิดโอกาสรับนะคะ เปิดใจรับนะ มองแล้วก็พยายามทำงานน้อยลงหน่อยนะ คือบางทีคุณนอกจากคุณไม่เปิดใจแล้วอะ ตัวคุณเองคุณก็ยึดติดอยู่กับแบบบางทีเราทำงานเรานู่นนี่นั่นเราไม่กระตือรือร้นที่จะเปิดตัวให้คนอื่นได้รู้จักเรานะคะ คุณมีโอกาสจะมีแฟนนะภายในสิ้นปีนี้ล่ะนะคะ คนโสดราศีกัน มีแฟนที่ถูกใจด้วย มีมิตรภาพดีๆนะ มีโอกาสสานสัมพันธ์ไปด้วย <laughs> แต่ว่าเราต้องเปิดใจก่อน เปิดใจเปิดตัวนะคะอ่ะ ให้กำลังใจชาวราศีกัน มีทั้งคนรุ่นราวคราวเดียวกัน แล้วก็แบบว่าวัยกลางคนหน่อยนะคะ แล้วแต่ชอบแหละ เลือกเอาเลยนะ มีโอกาสที่จะเป็นสองธาตุนะคะนะอาจจะเป็นธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนเด่นที่ราศีมีนนะคะหรืออาจจะเป็นชาวธาตุดินพฤษภกันหรือมังกรนะคะเช่นเดียวกันกับคุณก็ได้นะคะ เอามาดูในส่วนของคนที่มีแฟนแล้วกัน มีแฟนแล้วมีคู่แล้วนะคะเป็นอย่างไรบ้าง คือจริงๆอ่ะคุณสองคนต้องบอกว่ารักกันไม่ใช่ไม่รักนะอันนี้คนที่มีความสัมพันธ์ดีอยู่แล้วนะคะรักกันไม่ใช่ไม่รักแต่ว่ามันจะมีปัญหาอย่างหนึ่งนะใครบางคนนะคะเอ่ออาจจะชอบที่จะแบบไม่ชอบให้แฟนตามติดอ่ะ ใครคนหนึ่งทำงานเยอะทำงานหนักอะอยู่คือไม่ค่อยมีเวลาให้แฟนเพราะว่ามุ่งมั่นเรื่องของการงานไงทีนี้ความสัมพันธ์ก็เลยอีกฝ่ายหนึ่งก็เอออยากเที่ยวอ่ะแฟนไม่ว่างไปเที่ยวฉันไปเที่ยวกับเพื่อนฉันไปคนเดียวฉันไปกับเพื่อนแล้วก็จะมีเรื่องของความหวาดระแวงเข้ามานะคุณมีโอกาสที่จะมีปากมีเสียงกันจนถึงขั้นที่อาจจะเลิกลากันได้ในช่วงครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ต้องบอกว่าไพ่ออกมาเป็นลบนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเราจะรับมือยังไงชาวราศีกันนะคะเรามันต้องมีวิธีรับมือหนึ่งนะคะคุณถ้าคุณเป็นฝ่ายที่ทำงานเยอะจนแบบว่าพอแฟนอยากจะไปไหนไปเที่ยวไหนแล้วคุณก็มีภาระส่วนตัวของคุณที่คุณไม่สามารถไปกับเขาได้นะคุณก็ต้องพยายามที่จะ หนึ่งละหาเวลาไปกับเขาอ่ะโอเคไปไม่ได้จริงๆนะคะเราก็ต้องพยายามหลีกเลี่ยงความหวาดระแวงการทะเลาะเบาะแว้งหรือบางทีเราก็พยายามเอาใจใส่ดูแลเขาถามไถ่โดยที่ไม่ใช่เป็นการตามจิกนี่คือวิธีรับมือกับกับแฟนของคุณที่ที่ชอบเที่ยวชอบอิสระหรือบางทีเขาอาจจะไม่ชวนเราด้วยซ้ำพอไม่ชวนโมโหและทะเลาะกันคุณต้องหลีกเลี่ยงการทะเลาะเบาะแว้งในทุกกรณีกับแฟนคุณนะคะถึงแม้คุณจะรู้สึกว่าคุณโมโหคุณโกรธคือคือหน้าไพ่ลักษณะนี้เราโกรธอยู่แล้วล่ะเออทำอะไรเขาทำไม่ถูกใจเราอะนะคะโอ้ยังหาเรื่องจังเลยอะไรประมาณเนี้ยมันก็จะมีแบบเออแบบตอดเล็กตอดน้อยแบบเออทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นคุณต้องห้ามคุณต้องตั้งสตินะคะอันนี้ต้องบอกว่าบางท่านบอกว่าแม่หมอพูดในแง่ดีเกินไปหรือเปล่าไม่แม่หมอเคยเจอลักษณะนี้นะคะนะเรียกได้ว่าประสบการณ์ตรงนะไพ่ลักษณะนี้นี่มันจะมีบางอย่างที่เรารู้สึกเหมือนกับว่า โกรธอะโกรธไม่พอใจทำไมแฟนเราทำแบบนั้นทำไมเขาไม่ไม่ทำแบบนี้แต่ว่าพอเรารู้ล่วงหน้าว่าโอ้ยไพ่บอกว่าแบบนี้นะเพราะฉะนั้นเราไม่เราไม่ทะเลาะเราพยายามยอมรับเราพยายามหาทางอื่นที่จะแก้ไขมันต้องมีทางลดเลี้ยวอะไรก็ตามแต่ที่จะแก้ไขทำให้เราเราเราก็ไม่ได้แบบว่า เราไม่โมโหมากจนเกินไปเราพยายามเข้าใจเขาแล้วก็เราไม่ทะเลาะพอไม่ทะเลาะมันก็ไม่ต้องเลิกนะคะเพราะมันไม่ทะเลาะไงเขาจะเอาเหตุผลอะไรมาเลิกกับเราใช่ไหมแล้วเราก็ไม่มีเหตุผลที่จะเลิกกับเขาเราก็ถือว่าเออเออฉันรักเธอฉันดูแลเธออันนี้ฉันอภัยให้เธอนะคะเรื่องบางเรื่องมันเป็นเรื่องจุกจิกถ้าเราไม่ทำให้มันเป็นเรื่องมันก็จะไม่เป็นเรื่อง เราอย่าใส่ใจปล่อยวางนะคะอย่าไปหยิบทุกทุกอย่างมาเป็นปัญหาแล้วก็ไปทะเลาะกันบางท่านคิดว่าเออทะเลาะนิดเดียวไม่เป็นไรเพราะทุกทีก็เคยทะเลาะแบบนี้แล้วก็เหมือนเดิมกลับมาคืนดีคราวนี้กลัวมันไม่เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นถือว่าไพ่ขึ้นมาเตือนชาวราศีกันที่มีคู่ที่มีแฟนห้ามทะเลาะนะคะหลีกเลี่ยงได้หลีกเลี่ยงเลยเราต้องประคับประคองให้ถึงที่สุดเพราะอะไรเพราะคุณสองคนรักกันนะคะบางปัญหาบางอย่างปัญหาจุกจิกบางอย่างเนี่ยถ้าถ้าเราแบบว่าพยายามทำความเข้าใจแล้วก็แก้ไขปัญหาเล็กๆน้อยๆผ่านไปได้เนี่ยมันก็จะไม่เกิดปัญหาบานปลายถ้าไม่ใช้อารมณ์นะไม่เลิกนะคะมันจะเลิกเพราะใช้อารมณ์และก็ใช้คำพูดที่รุนแรงเกินสถานการณ์เนี่ยมันถึงจะเลิกนะคะ ทีนี้สำหรับชาวราศีกันที่ที่มีปัญหากันมามามาอยู่แล้วนะคะเออตรงนี้ยังไม่คืนดีกันเลยอ่ะยังทะเลาะกันอยู่เลยเนี่ยเออครึ่งปีหลังมันจะกลับมาดีไหมนะคะครึ่งปีหลังเนี่ยมีโอกาสที่อาจจะต่างฝ่ายต่างไปก็ได้นะเออมันมีไพ่ที่มันเป็นปัญหาบางทีคุณอาจจะมาโอเคละคุยกันโอเคเราแยกย้ายกันดีกว่านะคะคือต้องบอกว่าการแยกย้ายเนี่ยท้ายที่สุดแล้วทุก คุณอาจจะแบบว่าตัดสินใจเลิกกันเลิกกับแฟนนะคะแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจะดีนะเลิกแล้วดีเลิกแล้วรวย <laughs> เพราะอะไรเพราะคุณจะมีเวลาทำงานเยอะคุณมีเวลาทำงานเยอะคุณจะมีเวลาที่แบบคุณไม่ต้องมานั่งคิดมากเรื่องความรักความสัมพันธ์นะแต่ทีเนี้ยจะต้องเลิกทุกคู่ไหมไม่หรอกนะคือบางท่านก็คุยกันเรื่องจุกจิกเล็กน้อยถ้าถ้าคุณยึดหลักเอ่อยึดหลักว่าคุณรักเขาและเขายังรักคุณ คุณก็ต้องหาวิธีที่จะพูดคุยกันอย่าให้มันทะเลาะซ้ำนะคะพยายามกลับมาปรับความเข้าใจกันอดทนให้มากที่สุดนะคะอดทนให้มากที่สุดแล้วก็อย่าไปกดดันแฟนคุณ เขาอยากที่จะใช้ชีวิตของเขาตามสบายโอเคเราก็เรื่องของเขาปล่อยเขาไปเราก็อยู่ตรงนี้นะคะรอจนกว่าทุกสิ่งทุกอย่างโอเคนะคะ ช่วงไหนเวลาไหนที่คุณกับแฟนคุณได้พูดได้คุยกันได้ปรับความเข้าใจกันคุณก็พยายามทำให้ดีที่สุดแล้วก็เป็นฝ่ายที่ให้อภัยแล้วก็ให้อิสระแฟนคุณให้มากหน่อยคุณจะสามารถประคับประคองความสัมพันธ์ไปได้คือบางทีความเห็นไม่ตรงกัน เราแฟนเราชอบทำอะไรตามใจตัวเองแล้วเราไม่ชอบเราไม่โอเคเราก็ต้องพยายามยอมรับให้ได้คิดว่าอ่ะมันเป็นนิสัยเขาอ่ะก็เรายังอยากเป็นแฟนกับเขาอยู่เราก็ต้องยอมรับบางท่านบอกว่าแล้วทำไมเขาไม่ปรับไม่เปลี่ยนทำไมทำแบบนี้กับเราคือบางคนเขาไม่เปลี่ยนแต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าเขาไม่รักเราไงแต่ถ้าเราคิดว่าอ่ะโอเคละถ้าฉันจะพยายามยอมรับหวังว่าอนาคตเธอจะเปลี่ยนอันนี้เราก็พยายามประคับประคองไปก่อนนะคะเพราะว่าไพ่มันออกมาไม่ดีเราก็ต้องประคองให้มันดีมากที่สุดนะคะอันนี้ถือว่าเป็นวิธีรับมือที่แนะนำชาวราศีกันจากหน้าไพ่นะคะสิ่งที่คุณต้องไม่ลืมคือคุณสองคนรักกันอยู่นะมันไม่ได้ตัดขาดกันง่ายๆนะขอแค่รู้จักให้อภัยแล้วก็ปล่อยวางนะคะ เอาล่ะทีนี้ต่อไปสุขภาพค่ะสุดท้ายแล้วสุขภาพเป็นอย่างไรบ้างอุ้ยสุขภาพดีมากเลยชาวราศีกันเออค่อยยังชั่วนะความรักมันจะออกแนวแบบว่าหน่วงหน่วงหนักๆหน่อยแต่สุขภาพดีนะเหลือเชื่อเลยแข็งแรงดีมากนะคะท่านไหนที่บอกว่าแม่หมอแต่ตอนนี้ป่วยอยู่นะเรื้อรังมานานแล้วป่วยก็จะหายนะคะครึ่งปีหลังเนี่ยคุณหายแน่คุณจะใช้ชีวิตได้อย่างสบายเลยทีเดียวอะไรที่แบบว่าเออเราแบบว่า เดี๋ยวเจ็บๆไข้ๆอะไรมานะในช่วงครึ่งปีแรกครึ่งปีหลังดีแน่นอนหายแล้วก็สบายนะฟื้นตัวดีแข็งแรงดีนะคะมีแต่ความสุขความเจริญต่อไปแหละนะคะอ่ะให้กำลังใจชาวราศีกันย์ค่ะนะขอให้ทำให้ดีมากยิ่งขึ้นไปอีกในทุกเรื่องนะโอกาสหน้านะคะมาเช็คดวงกันใหม่วันนี้แม่หมอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ